มีสมาชิกอสประจำอยู่ห้านาย ปรากฏว่าเพิ่มเติมจะรายงานให้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดทราบต่อไปครับ
ครับก็รายงานตัวต่อ ท่าน รองผู้ว่าอปพรนะครับแล้วก็อสที่ อยู่ในพื้นที่นะครับเข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกนะครับมายังพื้นที่ปลอดภัยนะครับยังพื้นที่ปลอดภัยสอบริเวณด้านข้าง ของเทศบาลเร็วมากนะครับเพราะว่าปกติแล้ว ครับขณะนี้ค้นหาผู้ประสบภัยออกมาแล้ว ผู้สูงนะตรงล่าง นะครับให้ไปยังจุดเป้าหมายที่ ก็ไปช่วยรับต่อนะครับส่งต่อผู้ป่วยเพื่อที่จะรอ
ได้ค้นหาผู้ประสบภัยในอาคารออกมาแล้วนะครับจึงการรับเหตุต่อไป ขณะนี้นะครับเจ้าที่ดับเพลิงนะครับได้ทำการส่งผู้ บาดเจ็บทั้งสองท่านนะครับ ไปยังโรงพยาบาลเทศบาลการแพทย์ก็เข้าดับไฟนะครับ เข้าระงับเหตุสุดรุนแรงนะครับโดยต้องใช้น้ำนะครับใช้ นะครับซึ่งมี การเยอะนะครับว่า ซึ่งทางเจ้าดับเพลิงนะครับได้ ใช้ไม่ให้เกิดอันตรายนะครับต่อพนักงานดับเพลิงที่เข้าไปทำการ ดับเพลิงในต้นเหตุ ระบบการเข้าระงับเหตุตอนนี้ครับเราต้อง
กำลังควบคุมเพลิงนะครับตอนนี้อยู่ในวงจำกัดแล้วนะครับคาดว่าอีกประมาณสัก
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลเมือง กาญจนบุรี
เป็นผู้บาดเจ็บครับ เป็นอสสลันสิงห์ดานจาก และอสสัจจ
ดับเพลิงเทศบาลเมืองกาญ นำรถดับเพลิง
สองรายออกมาปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยครับ
ขอบคุณห้านายพร้อมต้นน้ำปฏิบัติหน้าที่เรียบร้อยครับ
นะครับขณะนี้หัวหน้าชุดได้
จากเจ้าหน้าที่สามคน รถหนึ่งคัน
ก็รู้สึกยินดีนะครับและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย แผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีในวันนี้ประชาชนนะครับโดยโดยเฉพาะทรัพย์สินของรัฐบาลสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีหัวหน้าส่วนราชการ ตลอดจน เจ้าหน้าที่ที่มาร่วมกำลังกายกำลังใจที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับในการดูแล
ได้เลยนะครับที่รถประกอบเลี้ยงของปภนะครับ ทุกหน่วยนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะครับก็การป้องกันและระงับอัคคีภัยในอาคารนะครับมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ